สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินโฉนดนะคะ บ้านหลังเดียวนะคะ สดผ่อนได้หมดค่ะทุกท่าน เป็นบ้านติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ที่ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 124 ตารางวานะคะ อยู่ในหมู่บ้านหนองเจริญสุขค่ะ ทางกำลังเทคอนกรีตนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนค่ะ อยู่ไม่ห่างจากตลาดอู่ทองนะคะ อยู่ใกล้ตลาดห้วยกระเจาด้วยค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ แปลงนี้ เจ้าของปรับลดราคาด้วยนะคะ จากเดิมขายอยู่ 450,000 บาท ปรับลดเหลือ 290,000 บาทเท่านั้นค่ะ โฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ บ้านชั้นเดียวนะคะ ตามสภาพค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้านะคะ และเข้าชมแปลงจริง พร้อมตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจนะคะ ทางด้านของ JK โนเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้น ให้ท่านรับชมเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ